สาวไทยยังคงฟีเวอร์ต่อเนื่องครับ หลังจากที่ล่าสุดนะครับน้องสองเนี่ยพาฮุนไดฮิลเซตเนี่ยคว้าแชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในแชมป์โคโววีลีกเนาะซึ่งก่อนหน้านี้น้องสองก็คว้าแชมป์มาแล้วนะครับในรอบแรกนะครับรอบเก็บคะแนนฮุนไดก็ได้แล้วหนึ่งถ้วย และล่าสุดครับในรอบตัดเชือกเนี่ยก็ได้ไปอีกหนึ่งถ้วยนะครับรวมถึงลีกญี่ปุ่นครับก่อนหน้านี้นะครับก็มีหนูเพียวอัชราพรคงยศที่คว้าสองถ้วยรางวัลมาแล้วนะครับนั่นก็คือถ้วยสมเด็จพระจักรพรรดิแล้วก็ถ้วยแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับและบุ๋มบิ๋มครับก็ได้ถ้วยแชมป์ดิวิชั่นสองและได้ เอ็ม วี พี ประจำซีซั่นด้วยนะครับทำให้ผลงานของสาวไทยตอนนี้ต้องบอกเลยว่าฮอตและร้อนแรงมากๆนะครับซึ่งบรรดาคอมเมนต์ของแฟนๆอาเซียนเนี่ยต้องบอกเลยว่าแม่พวกเขาก็แสดงความยินดีกันนะพวกเขาก็มองครับว่านักกีฬาของไทยเนี่ยมีคุณภาพมากๆนะครับคือไปลีกไหนก็ได้แชมป์กันเรื่อยๆเลยครับซึ่งแน่นอนครับ Oaker ก็ได้ทำคลิปบอกเพื่อนๆไปแล้วนะครับในคลิปเมื่อวานนี้เนาะซึ่งคลิปวันนี้จะเป็นการเก็บตกกระแสสักนิดนึงครับว่าหลังจากที่ฮุนไดฮิลเซตเนี่ยคว้าแชมป์มาน้องสองนะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมีกระแสจากทางฝากฝั่งเกาหลีเป็นอย่างไรบ้างนะครับฝากฝั่งเวียดนามฝากฝั่งอินโดเป็นอย่างไรบ้างนะครับรวมถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระแสของหนูเพียวกระแสของบุ๋มบิ๋มกระแสต่างๆใน Oaker รวบรวมมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเนาะอย่างที่เราทราบกันนะครับว่านักกีฬาไทยนะครับได้ไปเล่นในลีกเกาหลีและลีกญี่ปุ่นเนี่ยเยอะแยะมากมายหลายคนเลยทีเดียวครับเพื่อนๆและล่าสุดนะครับน้องสองวิภาวีก็คว้าแชมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับทางด้านของฮุนไดฮิลเซตน้องก็คว้าสองแชมป์นะครับรอบแรกก็เก็บคะแนนเนี่ยก็ได้ไปนะครับรอบที่สองรอบตัดเชือกก็ยังได้ไปอีกนะครับซึ่งแน่นอนครับก็มีกระแสในรอบวันเนี่ยโอ้โหเมื่อวานเนี่ยกระแสเยอะแยะมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นการบทให้สัมภาษณ์ของโค้ชนะครับคอมเมนต์ของแฟนๆเกาหลีรวมถึงนะครับคอมเมนต์ของแฟนๆนะครับบรรดาอาเซียนทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเวียดนามและอินโดนีเซียซึ่งวันนี้เกอร์รวบรวมแล้วก็เก็บตกให้นะครับสมมติว่าเมื่อวานเพื่อนๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ฟังเนาะเพราะว่าคลิปมันเยอะเหลือเกินนะครับ Oaker ก็สรุปมาในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับเพื่อนๆก็จะได้รับชมรับฟังกันแบบง่ายๆแล้วกันนะครับเนาะเราไปเริ่มกันที่เรื่องสื่อกันก่อนเลยครับสื่อของประเทศเกาหลีนะครับเขาก็ได้มีการบอกนะครับว่าฮุนไดฮิลเซตเนี่ยเป็นทีมที่ลงตัวมากๆนะครับในการคว้าแชมป์นะไม่ว่าจะเป็นจังหวะวิธีการเล่นการโจมตีนะครับค่อนข้างหลากหลายนะครับคือบอลยาวเนี่ยก็จะให้โมมาโจมตีซะเป็นหลักใหญ่นะครับส่วนในเรื่องของบอลเร็วนะครับก็ให้ไฮโยจินในการโจมตีนะครับทำให้ฮุนไดเนี่ยมีความผสมผสานมีความลงตัวมากๆนะครับระหว่างการเล่นบอลเร็วกับบอลยาวเนี่ยถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแล้วในเกมรับครับเขาบอกว่าน้องสองเนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นโควต้าเอเชียนะครับที่เล่นเกมรับได้ดีมากๆและเล่นเกมรุกได้ดีมากๆครับถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้นะครับน้องสองเนี่ยอาจจะไปรวมทีมช้ากว่าเพื่อนๆนะครับเพราะว่าติดภารกิจที่เอเชียนเกมแต่ว่าพอไปรวมทีมแล้วครับน้องสองก็ใช้เวลาปรับตัวแป๊บเดียวเท่านั้นครับก็ลงเป็นตัวหลักให้กับฮุนได แล้วก็ทำผลงานได้เป็นอย่างดีมาทั้งฤดูกาลเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีบทสัมภาษณ์ของโค้ชออกมาครับเขาบอกว่าการที่มีน้องสองอยู่ในทีมเนี่ยเหมือนเจอเส้นทางแห่งสวรรค์อะไร feeling ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าแหมเขาชื่นชมน้องสองเป็นอย่างมากนะครับสำหรับโค้ชของทางด้านฮุนไดเฮลเซตนะครับแอดพูดถึงข่าวนี้ที่ไรเนี่ยก็มีความสุขทุกครั้งนะครับเพราะว่าน้องสองเนี่ยทำผลงานได้ดีจริงๆครับเราจะเห็นได้ว่าในช่วงเวลาสำคัญนะครับในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการขุดของน้องสองนะครับขุดลูกกัปตันคิม ขุดลูกต่างๆแบบนี้ครับมันเป็น big point มันเป็นแต้มใหญ่จริงๆนะครับแล้วการขุดของน้องสองเนี่ยมันก็เป็นการเปลี่ยนโมเมนตัมนะครับของเกมเกมนั้นไปเลยครับซึ่งก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับสำหรับน้องสองเนาะการได้สองแชมป์ในการไปเล่นที่เกาหลีเนี่ยไม่มีดวงอ่ะเพื่อนๆไม่มีคำว่าโชคดีครับฝีมือล้วนๆครับอ่าและก็แน่นอนครับในบรรดาเพื่อนบ้านอาเซียนของเรานะครับอย่างเวียดนามนะครับพวกเขาก็แสดงความยินดีนะและเขาก็เหมือนกับว่ารู้ฝีมือดีอยู่แล้วครับว่าวิภาวีเนี่ยฝีมือประมาณนี้นะครับไปเล่นที่ลีกเกาหลีสบายๆแล้วเขาก็ชื่นชมมากๆครับเขาก็พูดประมาณว่าคือเขาก็อยากให้มีนักกีฬาของเวียดนามเนี่ยได้ไปเล่นในลีกเกาหลีบ้างแล้วก็ประสบความสำเร็จคว้าแชมป์กลับมาได้บ้างนะครับ feeling ก็ประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของการยินดีกับเรานะครับแล้วก็แอบตัดพ้อเล็กๆแล้วกันนะครับว่าอยากให้มีนักกีฬาแบบนี้บ้างนะครับได้คว้าแชมป์อะไรแบบเนี้ยซึ่งก็เป็นสิ่งที่อ่ะก็ขอขอบคุณมากๆครับสำหรับแฟนๆเวียดนามเนาะส่วนแฟนอินโดนีเซียครับบอกว่าพวกเขาก็มีสปิริตพอสมควรนะหลังจากที่เมกาวาตีของพวกเขาเนี่ยพ่ายแพ้ให้กับพิงค์สไปเดอร์เนี่ยต้องบอกเลยว่าแฟนๆอินโดนีเซียเนี่ยส่วนใหญ่นะครับหลายคนก็หันมาเชียร์ทางด้านของฮุนไดเหมือนกันนะครับเพราะว่า feeling ประมาณแบบอยากให้ล้างแค้นพิงค์สไปเดอร์แทนเมกาวาตีเลยของเลสปาร์คหน่อยอะไรแบบนี้นะครับสุดท้ายครับพอทางด้านของน้องสองได้แชมป์นะครับเขาก็มาแสดงความยินดีนะครับก็ถือว่าเป็นสปิริตของเพื่อนบ้านอาเซียนเหมือนกันนะโอก็รู้สึกว่าคือถึงเวลาเราเจอกันเองเนี่ยสมมติไทยเจอเวียดนามหรือไทยเจออินโดเนี่ยมันก็อาจจะมีก่อนเกมบ้างเล็กๆน้อยๆเนาะแต่ว่าพอเราประสบความสำเร็จนะครับพวกเขาก็มาแสดงความยินดีด้วยโอ๊กว่าก็ถือว่าเป็นมิตรภาพที่ยอดเยี่ยมนะสำหรับเพื่อนบ้านอาเซียนของเรานะครับส่วนในเรื่องของหนูเพียวและบุ๋มบิ๋มนะครับในช่วงที่ได้แชมป์นะครับโอ๊คพาย้อนเวลากันไปสักนิดนึงแฟนๆเวียดนามครับแล้วก็แฟนๆอินโดนีเซียนะครับพวกเขาก็มาแสดงความยินดีด้วยนะครับตอนที่เพียวได้แชมป์ถ้วยสมเด็จพระจักรพรรดิถ้วยดิวิชั่นหนึ่งนะครับเขาก็มาแสดงความยินดีแล้วเขาก็บอกว่าเพียวเนี่ยก็เหมาะสมนะที่จะได้ครับเพราะว่าฝีไม้ลายมือเนี่ยยอดเยี่ยมอยู่แล้วการไปได้แชมป์ที่ลีกญี่ปุ่นเนี่ยพวกเขาก็แสดงความยินดีด้วยนะครับแต่พวกเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอะไรแบบนั้นนะเพราะเขารู้อยู่แล้วครับว่าเพียวเนี่ยยังไงก็มีความสามารถที่จะคว้าแชมป์ได้อยู่แล้วเนาะรวมถึงบุ๋มบิ๋มด้วยครับพวกเขาก็มาแสดงความยินดีครับและเขาก็ไม่ได้แปลกใจนะเขาก็รู้สึกว่าบุ๋มบิ๋มเนี่ยคุณภาพมีมากพอที่จะได้แชมป์ดิวิชั่นสองแล้วก็ได้รางวัล วี โอ เอ็ม อยู่แล้วนะครับในบรรดาแฟนๆอาเซียนพวกเขาก็คิดเห็นประมาณนี้ครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็มาแสดงความยินดีนะก็ถือว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับบรรดาแฟนๆอาเซียนนะครับทีนี้ครับโอ๊คก็มีข่าวของกัปตันคิมมาฝากเพื่อนๆนะครับอันนี้เป็นข่าวของทางเกาหลีนะครับพวกเขาก็พูดประมาณว่ากัปตันคิมเนี่ยอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับจะเล่น ในวอลเลย์บอลอาชีพต่อไปอีกหนึ่งปีหรือไม่นะครับเพราะพวกเขาวิเคราะห์กันว่าด้วยทักษะนะครับกัปตันคิมเนี่ยยังสามารถเล่นได้สบายๆอยู่แล้วนะครับโอเคแหละในเรื่องพละกำลังเนี่ยอาจจะมีลดถอยลงไปบ้างนะครับแต่ว่าทักษะในเรื่องของประสบการณ์ของกัปตันคิมเนี่ยยังสามารถเล่นได้แบบสบายๆในโคโววีลีกของเกาหลีนะครับคือเขาก็ตั้งข้อสงสัยว่ากัปตันคิมจะเล่นต่อหรือไม่ในปีหน้านะครับถ้าถามมุมมองของโอ๊กเนี่ยโอ๊กว่าก็อาจจะมีโอกาสต่อนะเพราะว่าในฤดูกาลนี้กัปตันคิมไม่ได้แชมป์ไงคือถ้ากัปตันคิมได้แชมป์เนี่ยโอ๊กว่ายังไงเขาก็น่าจะเลิกเล่นแล้วแหละคือมันเป็นการ retire ที่แบบว่าโคตรเท่แต่ว่าพอไม่ได้แชมป์เนี่ยก็มีโอกาสที่จะต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาลเช่นเดียวกันนะครับในมุมมองของโอ๊กส่วนในเรื่องของฝีไม้ลายมือถามว่าเล่นได้ไหมอันนี้ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วครับเพื่อนๆคิมเขาระดับโลกอยู่แล้วนะครับต่อให้ตอนนี้เรี่ยวแรงอาจจะไม่ได้แบบเยอะแยะมากมายแต่ว่าในเรื่องของประสบการณ์ก็ยังสามารถช่วยทีมได้แบบสบายๆเลยนะครับสำหรับกัปตันคิมนะครับเรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงกันเลยซึ่งในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูกันว่าอนาคตของคิมจะเป็นอย่างไรรอความชัดเจนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกทีนะครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งก็สามารถกดให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ